ย้ายเครื่องใหม่ Format OS ใหม่ แล้วไม่สามารถ Activate License Smaart ได้ ทำยังไงไปดูกัน ครับ สวัสดีครับ ผมเกิ้ลจาก Sonos Libra นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาที่ทางบ้านถามเข้ามากันเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นปัญหาอันดับหนึ่งเลยก็ได้ที่เกี่ยวกับเรื่อง License Smaart นะครับ ไม่ว่าเราจะมีการเปลี่ยนเมนบอร์ด เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์หรือ Format ลง OS ใหม่นะครับ แล้วเราไม่สามารถ Activate Smaart ได้ เพราะว่าตัว License Smaart เนี่ยยังติดอยู่กับเครื่องเก่านะครับ เราจะต้องทำการ deactivate จากเครื่องเก่าออกมาก่อนนะครับ มาดูวิธีการว่าทำยังไง ผมจะพูดวิธีที่ง่ายที่สุดก่อนก็คือต่อ Connect ให้เข้าอินเทอร์เน็ตได้ แล้วเราจะสามารถ deactivate ตัว License Smaart ได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยเข้าไปที่ Help แล้วก็ About ตรงนี้จะมี deactivate installation อยู่ เราสามารถ deactivate ได้เลย และก็เสร็จแล้ว เราก็ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว เครื่องนั้นก็จะไม่มี License Smaart กลายเป็น Smaart Demo ธรรมดานะครับ ก็สามารถเอาไป activate ใหม่ ตอนที่เราติดตั้ง Windows หรือ Mac OS ใหม่เรียบร้อยแล้วได้เลยทันทีครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่มีอินเทอร์เน็ต สมมุติว่าอยู่ที่อื่นหรือว่าต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับ มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งที่เป็นวิธีที่ยากขึ้นมาหน่อย ก็คือเรามาที่ about แล้วก็ deactivate ตรงนี้จะต่างกันไปก็คือพอมันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้ มี block code แล้วก็มีตัว license ที่เราเป็นเจ้าของอยู่นะครับ วิธีการก็คือพอเราเข้าอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ เราก็มาที่หน้าเว็บไซต์ myrationalacoustic.com นะครับ ตรงด้านล่างนะครับ เราก็จะเจอว่าเรากำลัง activate เครื่องอะไรอยู่ เราสามารถ release ออกมาได้เลยตรงนี้ แล้วหน้านี้นะครับ เราก็จะเจอการให้กรอก เราก็สามารถกรอกได้ตามที่เราจดไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ submit ลงไปเลย แต่ในกรณีที่เครื่องหายหรือไม่สามารถ release อันเก่าที่เรา activate ไปแล้วได้นะครับ จะต้อง submit ที่ตรงนี้ หรือติดต่อมาทาง Sonos Libra จะทำการดำเนินการให้นะครับ ทางอีเมลหรือทางโทรศัพท์ ผมยินดีประสานงานต่อให้ คนที่มี license ทุกคนนะครับ ถ้าก่อนจะ format หรือว่าทำอะไรก็อย่าลืม deactivate ก่อนจะทำให้การทำงานของเราง่ายขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนขอบคุณครับ